ยิ้มยิ้มใส่กล้องหน่อย ถ่ายทำวิดีโอนะคะ
โอ้ ทำไมหนูขอเช็ดน้ำก่อนหนูเจ็บมาก
ถ่ายไม่ ฮะ
ขอเช็ดก่อน
หันหน้ามาหน่อย
เฮ้ยนะพี่ขอแป๊บนึงอย่าพึ่งนะหนูขอยืม นั่งลง
ไหน
ลงไป
ทำไมอะถ่ายไม่ได้เหรอเด็กไหน ไหนเด็กอยู่ไหน
อยู่นั่นมั้ง
อยู่นู่นนะ
เอออยู่นั่นมั้ง บีบีไปหนูด้วยเด็
ไหน หันหน้า
อันนี้คืนสัตว์อ่ะ
ไหนอันนี้คืออะไร
บีมันติดโป้แบบนั้น
อันนี้คืออะไร
คืนสัตว์
คลื่นซัดเหรอคะ ถ่ายแล้วนี่ไงหันหน้ามาบ๊ายบายสิถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> หันหน้ามาสิหันหน้ามา ไหน กาฟิวหันหน้ามาสิ
ว้าว
ไหนหันหน้ามาบ๊ายบาย
ระวังระวัง แต่ น้าสาวนั่งหันหลังนี่
ส่งเสียงดิเขาถ่ายวิดีโอ ทำอะไรกันอยู่
กระโดดขึ้นกันแล้ว
โอ้ยเสื้อสีเขียวนี่ใครอะมองไม่เห็นตัวเห็นแต่เสื้อ